มันบ่ตายมัน
เปิดหน้ายางนะคะ หลังจากใช้ซีรีส์นะคะเจ็ดวันนะคะ
เออนั่น
ไหลไหลแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือต้นใหญ่
ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าต้นเล็กนี้แน่นอน แต่ว่าถังสีเนี่ยก็คงไปแนวนี้แหละ
โอ้ โอ้ไหลดีอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ได้ผลอยู่ได้ล่ะนะ
เออ เจ็ดวันเองนะคะ หลังจากที่มันไม่ไหลมา อ่า
ระยะหนึ่ง
ปล่อยปล่อยไว้กี่ กี่ กี่เดือน
หลายปี
หลายปีไม่ใช่เดือน
อืม
ทิ้งเลยนะครับทิ้งเลย
หน้ายางเราทิ้งเลย อ่า ตัวที่เราพากันลดลดเป็นแถวแถวไปเป็นยังไงบ้าง เวลาเรามากรีดหน้ายางมันนิ่มไหมคะ
นิ่มอยู่ครับนิ่มอยู่
นิ่มอยู่เนาะ
ครับจีสองแถว
อ๋อสีฉีดไว้อ๋อ
อืม แตกต่างกับตัวที่ไม่ได้ฉีดอยู่เนาะ
โอ้
ก็ถือว่าโอเค
แน่ไหลจ่อย
แม่มน เออ สวนของแม่มนนะคะ เป็นสวนยางนะคะ ที่เราใช้ซีรีส์กันแบบนะคะ ทดลองวันนี้นะคะ ประทับใจนะคะ ประทับใจมากเลย
ต้องหิ้ว
ใช้ได้ผลนะคะคุณแม่ซื้อไว้สองกล่องเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวก็ไปต่อไป
เอาไว้นะคะ บำรุงต้นยางอย่างเดียวนะคะ นี่เลย อ่านะคะ หลังจากใช้ซีรีส์นะคะ ไปกี่วันนะคะ เจ็ดวันไหม
เจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวันนะคะ น้ำยาง ต้นนี้ไม่ได้กรีดมากี่ปีคะ
สองสามปีแล้วค่ะ
สองสามปีแล้วเนาะแต่
อือหือ
วันนี้นะคะเราได้มาใช้ซีรีส์นะคะ
สามปีค่ะ
ได้ได้ใช้ละ รู้สึกประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ
ค่ะนะคะ คุณยายซื้อไว้ให้แล้วนะคะ เราจะมาบำรุงหลังจากนะคะ สวนนี้นะคะ สวนนี้นะคะ หน้ายางตายนึ่งหมดเลยนะคะ น้ำยางไม่ไหลมานะคะ ก็ปล่อยนะคะ ตัวไหนที่ไหลก็นะคะ กรีดธรรมดาเนาะ แต่ไหลน้อยมากค่ะ น้ำยางไม่ค่อยมีนะ ตรงนี้นะคะ คนกรีด
สี่ร้อยยี่สิบ
เต็มอัตราก็คือ
สี่ร้อยยี่
เจ็ดสิบต้นไร่ต่อไร่
สี่ร้อยยี่ครับ